ที่อื่นไม่รู้ 2,000 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน แต่ของเฮียขายให้ 139,000 ผ่อนตลอดสัญญา 2,000 กว่าบาท มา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 หันมาทางนี้ ที่อื่นไม่รู้ว่า 2,000 จริงหรือไม่ 2,000 จริง แต่ที่นี่ 2,000 กว่าๆจริง ๆ มามิซูแอททาดสีขาว แต่ง four wheel สายลุย ใครชอบมา ดูภายนอกรวมๆก่อนเอาให้น้องถ่ายรวมๆดู สายลุยรถเก๋งมาดูรถ ดูนะครับ โดยรวมรถเดิมห้องเครื่องโอเค รุ่นนี้มี ABS แต่เป็นเกียร์ธรรมดา สายลุยต้องเกียร์ธรรมดา มาดูภายใน ภายในเกียร์ธรรมดานะครับ แอร์เย็น ไมล์115,000นะครับ 115,000เดี๋ยวเรื่องไฟเชื่องน่าจะไปล้างมามันโชว์ เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วง ดึงอาร์คให้นะเดี๋ยวเฮียดึงให้อาร์คเดิมนะครับ รถเดิมๆอุบลไม่ต้องห่วงครับ ถ้าอาร์คไม่มีตรวจไม่ผ่านครับ ชัวร์อาร์คเดิมนะครับเป็นเก๋ง4ประตู มี rack หลังคาให้ด้วย เป็นตัวยกสูงยกสูงจากอันนี้มากเลย เป็นยางดันลอบดูสภาพรวมๆแผ่นเพจมีครับ แต่ว่าอาจจะลบเลือนตามกาลเวลา อึ๊บโอ้โห เด้งขึ้นอย่างแรงเลย ท้ายนะครับ ท้ายมี น่าจะแกะท้ายมาหน่อยเอ้ยไม่ได้แกะ แกะท้ายมานิดนึงครับ แต่ว่ายังเดิมครับ รถท้ายยังเดิม รถไม่ได้คว่ำไม่ได้ชนแน่นอนยางอะไหล่มีครบ ราคาเฮียขายให้ 139,000 ผ่อนที่ 2,000 กว่าบาท ใครชอบสายลุย ต้องคันนี้เลยครับ เฮียแนะนำปี 2013 GLX เกียร์ธรรมดา วัยรุ่นเอาไปลุยจัดไป